นั่นแหละครับ นะครับก้าวลง ก้าวลงครับ ก้าวลง
ยิ้มยิ้มก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องเกรงยังไม่ต้องเกรง
ท้ายเดี๋ยวขึ้นอีก โอเคโอเค
โอ้โห
ออกมาตั้งแต่ตี 2
ลาเมียมาใช่ไหมเนี่ย
ลาเมียมา1 วันเลย
ถ่ายยังไงเนี่ย
ได้เลยครับ
ไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว
ถ่ายยังไงกล้องนี้
ก็นะครับ ถ่ายไกล
ไม่มันเป็นรหัสไง
ไม่ได้ครับเดินมา
อันนี้ลาเมียมาไหม
แล้วมาที่กระจกที่มือผมครับ
อาจารย์มือไม้สั่นหมดแล้ว
มา เดี๋ยวไปแบ่งกันคนเดียวโทษนะครับ
ก้าวลงที่จุดขาวเลยครับ
โอ้โห
โอเคสวยครับ ก้าวลงครับคนต่อไปก้าวลงตามเพื่อนเลยครับคนละหนึ่งจุดครับ แล้วก็มองจุดค่อยลงนะครับแล้วเหยียบให้เต็มสองขาเอาบัณฑิตชายคนนี้ขยับมาหาเพื่อนเลยครับ
ติดมือเขาแป๊บนึง
ขยับมาหาเพื่อน จุดแล้วก้าวลงครับแล้วก้าวลง ได้แล้วครับ